ครับผม สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรานำรถมาจัดโปรโมชั่นหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เลยครับ Ford ห้าพัน เจ็ดเจ็ด ที สาม ครับ <coughs> คันนี้ เป็นรถ ที่เรามาจัดโปรคันนี้นะฮะ เป็นรถที่ ใช้งานได้นะฮะ ดีเลย เครื่องนี้เจ้าของฟิตมาใหม่นะครับผม นะครับจะพาชมรอบคันครับ คันนี้อุปกรณ์ติดรถจะมีด้านหน้าพันสามนะฮะ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะฮะ รถคันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวพามาชมข้อดีก่อนนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าเป็นของเคงหลีนะครับ เป็นคอม้าใหญ่แล้ว หรือบางคนก็เรียกคอช้างนะครับ นะครับ ได้คอช้าง ใหญ่ บูทเบิร์ดสวยนะครับ สภาพยางก็พอได้นะฮะ เครื่องฟิตมาใหม่ ปั๊มเชื้อเพลิงดี สตาร์ทติดง่าย พวงมาลัยเบานะครับคันนี้ เติมน้ำมันเข้าไปแล้วพวงมาลัยเบาเลยนะครับ ได้ตู้แอร์ด้วย นะฮะคันนี้เป็นเกียร์กลางนะครับ เกียร์กลางแปดคูณสอง นี่ครับ เกียร์กลางแปดคูณสองปกติครับ แต่ไม่มีแอร์นะฮะ ไม่มีแอร์ฝากระโปรงไม่มีนะครับ มีสภาพตามรูปเท่าที่เห็นนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เครื่องดีเกียร์ดีเฟืองท้ายดี ไม่หอนไม่ดังไม่เด้งนะครับ ข้อดีนะครับพวงมาลัยเบา อ่ะทีนี้มาดูข้อที่ไม่ดีมั่งนะฮะ ข้อที่ไม่ดีก็คือ ไม่มีทะเบียนนะครับ เป็นเอกสารสัญญาซื้อขาย อ๋อขอโทษฮะมีเล่มครับ มีเล่มแต่ไม่มีชุดโอนครับผม มีทะเบียนแต่ไม่มีชุดโอนนะฮะ เนื่องจากว่าเจ้าของซื้อต่อต่อกันมาหลายทอดแล้วนะครับ เจ้าของเดิมดั้งเดิมเสียชีวิตแล้ว นะครับ ก็คือรถถูกต้องมีเล่มทะเบียนครบ แต่ไม่สามารถโอนได้นะครับ แล้วก็ ห่างกระเด้านะฮะ ห่างกระเด้านิดนึงเวลาใส่ห่างแล้วโอ้ห่างจะกระด้างนิดๆเดี๋ยว เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ มีข้อเสียสองอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ใส่ห่างอันนี้แล้ว มันจะกระเด้งนิดๆนะครับ สินล้อก็มีคราบน้ำมันนะฮะมีรอยคราบน้ำมันแต่ไม่มีน้ำมันไหลนะครับน่าจะ เจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมาแล้วแต่ไม่ได้ล้างนะครับ น้ำมันไม่มีไหลนะฮะ แห้งดีครับผม ฝาไฮหูสะโพกสวยนะครับ ระบบ พี ที โอ นี้ ไม่แน่ใจนะครับผม ไม่แน่ใจ ตีทำงานไม่ได้ก่อนนะครับ ดูจะพาชมภายในครับภายใน นี่ฮะถ้าอยากติดแอร์ก็ไปเก็บงานนิดหน่อยนะครับ ก็ช่างกุภายในก็ได้เลย นะครับเดี๋ยวนี้มีช่างกุภายในบริการถึงบ้านเยอะแยะครับ เรียกใช้บริการได้เลยนะครับผม นี่ครับสภาพตู้ตู้ถือว่าไม่ผุนะฮะ ตู้สวยนะครับตู้ไม่ผุ ดูครับสำขอบชายประตูประตูเห็นไหมฮะ ไม่ผุ นี่นะครับ ดับยกต่อให้แล้วครับผม ยกขึ้นยกลงได้แล้วหาง นะครับ คันนี้จัดโปรโมชั่นนะฮะราคาเบาๆนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับไม่จัดส่งนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดไม่บริการจัดส่งนะครับ ถ้าจะให้ส่งก็ คิดตามระยะทางครับผมแต่ไม่แพงครับ สนใจก็โทรคุยโทรสอบถามได้เครื่องดีเชียวเลยนะฮะเครื่องดีใช้ได้เลย พวงมาลัยเบานะครับ นะฮะพวงมาลัยเบา นี่ครับเติมน้ำมัน power เข้าไปแล้วเบาเลยนะฮะเติมน้ำมัน power ตรงนี้เข้าไปแล้วพวงมาลัยเบาเลย นะครับข้อเสียมีอยู่ สองสามอย่างนะครับก็คือมีเล่มแต่ไม่มีชุดโอน นะครับแล้วก็หางกระเด้า นะฮะ อย่างนี้ก็โอเคเลยหัวสวยหัวแตงโมนะครับทำสีทำสันไปก็เลี่ยมเลยนะครับอ่าลองฟังเสียงเครื่องดู นะฮะ คนใดสนใจนะครับก็มาชมรถได้ที่กำแพงแสนนะครับอำเภอกำแพงแสนนครปฐม เห็นไหมฮะเครื่อง เครื่องนิ่มเลยนะครับผม ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าขึ้นลงปกติ ห่างห่างเร็วนะครับปั๊มข่าวดีนะครับคันนี้ เร็วมากเลย นี่ครับ นี่ แต่พูดถึงว่าก็ทำงานได้นะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่มันจะกระเด้ง กระเด้งหน่อยแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ ครับผม นี่ฮะข้อเสียนะครับห่างกระเด้ง ราคาขายหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับผม ท่านใดสนใจก็มาดูรถได้นะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับแบบนี้ เนื่องจากว่า ทางร้านเรา มีรถเข้าหลายคันนะครับช่วงนี้ ขายแล้วก็ขายออกไปนะครับ นะฮะ ได้คอม้าใหญ่นะครับได้เครื่องฟิตใหม่ ได้ตู้แอร์ครับได้เกียร์กลางคันนี้นะครับแสนเจ็ดหมื่นบาท ไปไถไร่ไถนานี่สบายมากครับผม นะฮะถ้ายังไม่ติดแอร์ก็ถอดประตูออกก่อน ถอดประตูข้างออกก็ทำงานได้นะฮะ หรือถ้าจะให้เช็คฝาให้ให้ก็ได้นะครับ ได้นะครับผมก็คิดตังค์เพิ่ม นะฮะ นี่นะครับคันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท ขับปกตินะครับพวงมาลัยเบา เกียร์ดีไม่ดีดไม่เด้งนะฮะ เคยเคยขับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะไม่ขับนะฮะ นี่ครับ ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดเจ็ด ที สาม นะครับ ได้ด้านหน้าทางสามแบบนี้เลย นะครับผม สนใจก็ศูนย์แปดหนึ่งอันนี้นะครับผม สนใจก็ มาชมรถได้นะครับ รถคันนี้นี่ไม่มีแตกร้าวตรงตรงไหนนะครับเครื่องเครื่องไม่มีรอยเชื่อมนะครับเกียร์ ฝาไฮดรอลิกไม่เชื่อมไม่รัดนะครับ สภาพก็ตามรูปแบบนี้เลยครับผม ดูโค้ดนะฮะดูโค้ด โค้งแรกสวย เอาครับผมคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ